สวัสดีค่ะ จุ๋มเอสะดวกแบบนี้เช็คอินความอร่อยที่ Eat Am Are ฟู้ดสเต็กสาขาใกล้บ้านเราอิมพีเรียลเวิลด์สำโรง อยากกินหอยทอดหอมทอด
โอ้โหก๊อบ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 ไปเห็น
ต้องเคาะทุกครั้งที่มาถ่าย ไม่เคาะไม่ได้เลยอะ
ทำไม
แล้วเคาะแล้วก็กินเนี่ย
ยังไม่รู้ว่าอะไรกินอะไรฮะ
กรอบที่ผายอะ กรอบอร่อย
อืม
ไม่อมน้ำมัน
ไม่ต้องจิ้มอะไรเลยนะ
หอม
เนี่ย
เอาไป
ไป ส้มตำ
ส้มตำ
โอ้
คือไม่ต้องพูดเยอะเลยมา Eat Am Are เนี่ย
อืม
จะมากินหอมทอดกับส้มตำ
โอ้
เย็น แซ่บ
เย็นแซ่บกรอบ
มีความแบบ
อันนี้ส้มตำอะไรส้มตำไทยต้มอะไร
มันเป็นตำไม่ใส่ถั่วไม่ใส่อะไรอ่ะ
อ๋อ
มันเป็นส้มตำคนกรุงเทพอ่ะ
ส้มตำเขย่าอ่ะ
ส้มตำเขย่า
อืม
ส้มตำร้านสเต็กอ่ะ จริงมาก ต่อไปก็เป็นสเต็ก วันนี้สั่งมาเป็น ปลาย่างเนย บีบมะนาวไปแล้วคลิปหนึ่ง แล้วเขาก็จะมีซอสขาวๆเนี่ย ใส่ คือความนิ่มของมันอ่ะความนิ่มความร่อนอ่ะ คือไม่ต้องใช้ส้อมให้เสียอารมณ์
โอ้โห เนี่ย
เพราะมันย่างเนยอ่ะมันหอมเนยอร่อย ส่วนอันนี้เป็น pork loin pork loin ก็คือสเต็กหมูอ่ะ
อืม
สเต็กหมูแต่วันนี้สั่งมาเป็นแบบบาร์บีคิว ก็จะเพิ่มรสเพิ่มชาติหน่อย ได้ยินเสียงไหม
อืมกึดกึดกึดเลยอ่ะ
แต่มันก็เหมือนหมูแดงอยู่นะ คือพอมันใส่ซอสไอ้บาร์บีคิวอ่ะมันก็เลยเหมือนหมูแดง
อืมออกแดงๆอ่ะเนาะ
เดี๋ยว มีความ แต่แบบนี้ไม่มีด้วย
โอ้ไป
เนี่ย นุ่ม แล้วก็ซอสบาร์บีคิวอร่อย
อืม
หวานหวานเปรี้ยวๆมาก อ่ะจิ้มหัวหน่อย คนถ่ายหิว นี่คือกินบ่อยแล้วก็เลย ไม่ต้องตั้งใจรีวิวมาก
อืม
สเต็กก็เนี่ยก็จะมี ผักสลัดมีอะไรมาส่วนอันนี้ก็จะเป็นเหมือนเดิม วันนี้เราสั่งเป็นสปาเกตตี้ต้มยำทะเล
อืม
กลิ่นอ่ะ กลิ่นดีมาก มาดู คือหอยอ่ะ ใหญ่มากอ่ะมาซูมหอยใกล้ๆแต่ภาพนิ่งให้เมียด้วยหอยเนี่ย
ไป
ดูจนไม่อยากจะไอ้นี่เลยว่า
มันดีขนาดไหนนะ
มันแบบใหญ่ขนาดไหนอ่ะดูดิ ภาพนิ่งด้วย
อืมโอเค
มาใกล้ๆ
ไป
คือดูดิ คือให้ดูหอยเนี่ย
โหเดี๋ยวเฉยๆกัน
หอยไม่เคยเหม็นสำหรับผม ก็แค่เพียงสูดดม ก็หอมชื่นใจ เปลี่ยนจากหอยเป็นกีไม่เคยเหม็นสำหรับผม หอยใหญ่มาก
อืม
หอยใหญ่หอยดีต้องเป็นผู้เสียสละกินหอยให้ผัว หอยต้มยำทะเล
อืม
ดีมาก
ดีมากเลย นิดกุ้ง
กุ้งใหญ่กว่าเดิม
เออวันนั้น
กินกุ้ง
วันนั้นมากุ้งเล็กเลย
กินกุ้ง
อืม โอ้ไป
คือกินจะรู้ว่าวันเนี้ย ไซส์ใหญ่หรือไซส์เล็กเล็กกว่าเดิมหรือว่าใหญ่กว่าเดิม
อืม
ไม่ดูดิดูดิ โคตรแบบ
อืมอืม
กัดลงไปแล้วมันเป็นเสียงกุ้งอ่ะ
กุบกับกุบกับนะ
ดีมากอ่ะ อันนี้เป็นหมึก ไม่เป็นเส้น
อืม
ก็ร้อนๆเนี่ย มาใกล้ๆดูความเส้นน่ะที่มันดูดน้ำต้มยำอ่ะ
อืม
มันก็จะเป็นเหมือนแบบ แล้วกลิ่น
โอ้
ร้อน เนี่ยแล้วดูมีเห็ดด้วยอ่ะ
อืม
มีเห็ดมีมะกรูด มีตะไคร้ เป็นแบบว่า คือ159 บาทอ่ะ ดีมาก
อืมนี่ร้าน Eat Am Are นะวิวสวย
อ่ะ
มาถ่าย
กลับกันให้ผัวกินบ้าง
ถ่ายผัวมั่งนะเบรกก่อนปึ๊บ
อันนี้ก็ถ่ายให้ผัวกินบ้างเพราะว่า ถ่ายเมียแล้วนั่งน้ำลายไหลยอกแยกยอกแยก
หิวเลยหิว
กินอะไรก่อน
ส้มตำก่อนแล้วงานนี้ ส้มตำเขย่าวะ อืม หนองกุ๊บกับกุ๊บกับ
หอมต่อเลย อย่าตอแหล เคาะที่หัวดิมันถึงจะฮา โอ้โหเร็วกรอบลั่นมาถึง
อืม อืม
ลั่น
ไป
กูถ่ายยากเลยถ่ายมึงเนี่ย
มา
กินหมูแล้วกินปลา แต่เนี่ยถ่ายชิ้นใหญ่ๆ ค้าง หลับตาหาพ่อมึงไง เอาไปกินสปาเกตตี้
ที่เมาไปเลย จะกินยังไงวะเนี่ยกู
เวลาทำให้ดูไม่ดู
โอ้ร้อนร้อนร้อน อืม
กินขนมปังโชว์หน่อย
ร้อนร้อน
แทนที่จะโชว์ด้านเนยให้ดู ไปโชว์ด้านที่เป็นสีขาว เสิร์ฟสปาเกตตี้กับขนมปังนะโคตรฝรั่งเลยอ่ะ
อ่า นั้นหน้าตาดีให้ด้วย
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม
คุณเอสะดวกแบบนี้
และ
กินทุกที่กินทุกปั๊ม
เช็คอินความอร่อยที่
Eat Am Are Food Steak
ร้านสเต็ก
Imperial สำโรง
ร้านสเต็กที่ไม่ได้มีดีแค่สเต็กแล้วก็มี
คนหล่อแฮ่